Ooh, yeah. Well, you done done me and you bet I felt it. I tried to be sure, but you're so hot that I melted. I felt right through the crack, and I'm trying to get back. I'm just a little bit caught in the middle. Life is a maze, love is a riddle. I don't know where to go, can't do it alone. I try, and I don't know why. ใครกันที่ทำให้ฉันรัก ใครกันที่มาอยู่ในความฝัน คนที่ฉันคิดถึงอยู่ทุกวัน คือใครคนนั้นฉันเรียกว่าเธอ ความรักหน้าตาประมาณไหน ความรักจะใจดีแบบเธอไหม เก็บซ่อนความรักไม่ไกลไม่ไกล หน้าอกข้างซ้ายตรงใจ คิดถึงฉันสักครั้งเมื่อไม่ได้คิดถึงใคร ทำตัวตามสบายแล้วเจอกันในความฝัน มีเวลาดีๆก็บอกให้ฉันได้ฟัง ไม่มากเกินไปกว่านั้น ค่อยๆรักกันเบาๆ
มาด้วยกันเลยค่ะ
อ้ายคุณจะอยู่ทีมไหน
เจีย
สวัสดีค่ะ
ดีคะ
สวัสดีค่ะ
ไม่รู้อะไรเลยรู้แค่ว่าแบบต้องมีแบบว่าเต้นด้วย
เออถ้ายังไงนะคะคุณปอน
ไม่ไม่ไม่คุณจะอยู่ทีมไหนดีคะคุณทีมซันนี้ทีมจิ๊บ
ถ้าไหน
ไม่ใช่โค้ชนะไม่เป็นโค้ชนะคะ
หรือทีมปอนเอาเดี๋ยวนะทักทายกันดีกว่านะคะ
อ๋อ ค่ะ
ต้องขอทักทายคุณเปรมเปรมเกียรติสิริวัฒนะเจ้าของเอ่อเจ้าหน้าที่บรรณารักษ์แห่งอุทยานการเรียนรู้
ครับสวัสดีครับ
ที เค Park นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็คุณนิชาภานิสาบดี เยาวชนคนดนตรี ที เค Band ด้วยนะคะ
อืมสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นลูกศิษย์ของ
ะ
ที เค Park ใช่ไหมคะ ไปเริ่มเรียนดนตรีที่
ใช่แล้วค่ะ
ที เค Park
อ่าคือเบื้องต้นเล่นดนตรีเป็นอยู่แล้วแต่ว่ากิจกรรมของ
ค่ะ
ที เค Band คือไปเรียนรู้วิธีการทำเพลงแต่งเพลง
อ๋
อ๋
อุ๊ยแต่เมื่อ
อ
อ
กี้คือ smooth มากที่เล่นไปทุกอย่างมันเชื่อมกันไปหมดเลยดีอ่ะ
คือโปร อะโปรเออ
อืม
ก็เลยวันนี้นะคะ เรามีกิจกรรมคุณซันนี้เดี๋ยวคุณเต้นไปก่อนนะ
ได้ได้
อ่า
เรามีกิจกรรมที่มีชื่อว่า Music for Dummies นะคะเอาถามดีกว่าถามคุณเปรมว่า
เออ
อืม
กิจกรรมนี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับอะไรบ้างคะ
ครับ
ค่ะ
ก็กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมแนะนำการเล่นดนตรีแบบเบื้องต้นนะครับคือเรา
ค่ะ
อ๋อ
อยากให้คนที่เขาเข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยเขาได้แบบลองเล่นลองจับเครื่องดนตรีชนิดต่างๆครับแล้วเขาก็
ค่ะ
เราจะสอนเขาแบบง่ายๆแล้วก็สุดท้ายแล้วเขาก็เขาจะสามารถเล่นเป็นเพลงได้ซึ่ง
ค่ะ อืม
ก็จริงเนาะ
อ๋อ
ซึ่งสิ่งที่เขาได้เนี่ยเขาจะได้พื้นฐานไปแล้วก็ เขาก็จะไปหาดูว่าเขาอะเหมาะกับเครื่องดนตรีประเภทไหน
ค่ะ
อืม
ใช่หรือเปล่าที่เครื่องดนตรีนั้นเป็นสำหรับเขาหรือเปล่าเขาก็
อืม
สามารถไปต่อยอดได้ไปเรียน
ต่อยอดได้
อืม
ต่อได้
เอง
นั่นแปลว่าคนที่เล่นเล่นไม่เป็นเลยก็มาร่วมกิจกรรมได้เลย
ใช่ ครับ ได้เลยครับ
มีคุณครูสอน
เนี่ยแหละครับน้องริบบิ้นนี่แหละครับที่เอามา
อ๋อ
อ๋อคุณริบ
นี่แหละครับใช่
ค่ะใช่คือ
บิ้นเป็นคนสอน
ต้องบอกก่อนว่าตรงนี้เราไม่ได้บอกว่าเราเก่งเราเป็นโปรเราเป็นครูเราถึงสอนได้แต่ว่า
อืม
ค่ะ
ตรงนี้เหมือนเป็นการถ่ายทอดว่ารู้สึกว่าการเริ่มต้นของริบบิ้นเนี่ยมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยรู้สึกว่า
อืม
อืม
สำหรับคนอื่นที่น่าจะอยากเล่นดนตรีแบบเราเนี่ยก็ไม่อยากให้เขาคิดว่ามันเป็นการเริ่มต้นที่ยากแล้วค่ะ
อืม
ค่ะ
คุณคุณริบบิ้นเริ่มต้นยังไงคะ
อืม
จริงๆของริบบิ้นค่ะ YouTube YouTube
YouTube
อ๋อ
กีตาร์พี่ชายมาลองจับดูลองดูแล้วก็แบบ
เหรอ
แล้วเล่นแล้วคุณก็เล่นเป็นขนาดนี้เลยเหรอคะ
เอ๊ะมัน ค่ะ อันนี้พอเราเรียนริบบิ้นได้ฝึกฝนไปสักสามปี แล้วก็คราวนี้อยากจะไปรู้ทฤษฎีที่แท้จริง อันนี้บินก็ไปต่อยอดต่อ อยากจะเรียนรู้ทฤษฎีดนตรีก็ไปเรียนต่ออย่างนี้ใช่
อ๋อ
อ๋อ นี่ไงใจ
ใช่
ด
รักด้วยหลายคน
ี
ใช่
ใจรักแล้วก็เห็นเนี่ยเห็นคุณริบบิ้นเล่นอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้จะมีโอกาสไปจับพี่ชายก็ไม่ได้มีกีตาร์
อืม ใช่
แล้
อืม
ก็มีที่นี่
วจะไปจับที่ไหนอยากจะลองดีดดู
พี่ไม่ไม่อย่างแรกคือพี่ชายไม่มีกีตาร์ไม่มีพี่ชาย
เออ เอ
เออใช่
ทำยังไง
อ
นั่นน่ะ
ล่ะคะเนี้ย
บังเอิญไม่มีด้วยก็เลยอ่าถ้า
สิ
เออ
เกิดว่าอยากสนใจก็ไปได้ใช่ไหม
เดินไปที่ที
ได้ครับไป
เค Park
คะ
ที่ที เค Park ครับผม
ได้เลยนะคะ
กิจกรรมนี่วันไหนยังไงคะ
ก็กิจกรรมของเรานะครับก็จะมีทุกๆเดือนแต่ว่า
อืม
ค่ะ
ทุกๆเดือนจะเปลี่ยนหัวข้อไปทุกๆเดือนนะครับ
อืมมี
ค่ะ
อย่างที่เคยจัดมาเนี่ยมันจะ
หัวข้ออะไรบ้างคะ
อ่า
เป็น ที่เดือนมกรากับกุมภาเราจะจัดเป็นอูคูเลเล่
อูคูเลเล
เล่นง่ายๆ
อ๋อ
่
โอ้
โอ้
ซึ่งก็
ย
ไปเรียนไป
มันจะง่าย
ย
เรียน
ไม่ทันแล
ไม่ทันแล้้วนี่เดือนมีนาแล
ว นี่ต้องมีนา
อ๋อเออ
ใช่
้ว
เดือนมีนาจะเป็นเรื่องกีตาร์ครับ
เออ อ๋
ค่ะ
ครับผมก็
อ
แล้วเมษาเรื่องอะไรคะ
ก็จะเป็นเรื่องกีตาร์เหมือนกันเนื่องจากว่าพอเราจัดไปแล้วรู้สึกว่ามีคน
ต้องต่อเนื่อง
อ๋อ
สนใจใช่
ตอบรับสนใจเยอะ
มีนาเม
เออ
อืม
ษาเป็นกีตาร์คุณผู้ชมค่ะ
ใช่
ใครมีลูกมีหลานเลยแม้กระทั่งตัวคุณเอง
ค่ะ
ถ้าไม่ได้เป็นเยาวชน
ค่ะ
ใช่ใช่ได้ได้
ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ครับผม
ผู้ใหญ่ก็ได้ใช่ไหมคะ
ได้เลยครับ
หกสิบเจ็ดสิบยังไปเรียนได้ตาม
ได้เลย
เดี๋ยว
ได้
คนที่มา
สบาย
มีครับ
นี่ตั้งแต่
เดี๋ยวบอก
มี
สิบถึงหกสิบมาหมด
ตารางให้
อ
เลย
อ๋อสิบถึงหกสิบมาหมด
่าค่ะ
ใช
ค่ะ
่
อ่ะ หลังจากนั้น
ตารางเขา ก็คือว่าพฤษภาถึงมิถุนายนนะคะ ก็จะเป็นเล่นเปียโน
อ๋
อ๋อ
อ่
อ
ย
าส่วนกรกฎาถึงสิงหานะคะ ก็จะเป็นเรื่องดนตรีไทยแบบง่าย
โอ้ยอย่างนี้รับจำนวนจำกัดไหมคะเนี่ย
อืม
จำกัดครับก็ต้อง
เท่าไหร่กี่คนคะ
รีบจองก็รับประมาณสิบถึงสิบห้าคนประมาณนี้แต่ละ
ต่อรอบ
นั่น
ต่อ
รอบ
น่ะสิเพราะ
รอบ
ใช่
กำลังคิดว่าจะมีอุปกรณ์พอหรือเปล่าอย่างเปียโนอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
อ๋อ
มีกี่เครื่องคะที่ ที เค Park
ก็ณณตอนนี้เนี่ยครับมันจะเอ่อเราที่เราจากกีตาร์ไปเราก็จะ
ค่ะ
ๆค่ะ
มีอุปกรณ์ให้แต่เปียโนเนี่ยเราอาจจะเดี๋ยวต้องดูว่าจะหาวิธี
ค่ะ อ๋
หามา
อาจจะเป็นคีย์บอร์ดอะไรอย่าง
อ
ใช่
เงี้ยเพื่อให้ได้
ค่
ใช่ครับ
สัมผัส
ะ
ใช่
กัน
ค่ะ
ครับแต่ว่าทุกคนเนี่ย
อืม
ใช
ก็คือจะมีเค่ รื่องของตัวเอง
จะมีเครื่องดนตรีของตัวเอง
ใช่ครับ
ค่ะ
ค่า
ใช่
เอ้า
ใช้จ่ายเหรอคะ
จ้ะ
เอ่ออันนี้เนี่ยถ้าเป็นสมาชิก ที เค Park ก็ฟรีเลยครับเข้าร่วม
ค่ะ
อุ้ย
อุ้ย
ได้เลยครับ
ตายแล้วฟรี
แล้วแล้วทำยังไงจะได้เป็นสมาชิกอะคะ
ครับ
อ๋อ
ก็ไปที่ ที เค Park ครับแล้วก็ไปสมัครสมาชิกครับ
อุ้ย
ใช
ง่ายคุณ
่
แล้วค่าค่าค่าส
ขา
<laughs> รายปีมีครับก็ถ้าอายุไม่เกินยี่สิบห้าเนี่ยหนึ่งร้อยบาทต่อปี
มัครมีไหมคะ ค่ะ
อุ้ย
ถ้า
ต่อหนึ่ง
ถูกม
เกินเนี่ยสองร้อย
ปี
าก
บาทต่อปีแล้วก็สามารถร่วมกิจกรรมได้เรื่อยๆของ ที เค Park ได้ทั้งปีเลยครับ
อื
ซึ่งเราจัดกิจกรรมกันต่อเนื่องอยู่
ม
ทั้งปีเลยครับ
แล้วอืม
ค่
ครับผม
อืมดีจังเลยอ่ะ
ะอุ้ย แบบนี้แล้วมี plan จะจัดแบบ ต่อเนื่องไปอีกไหมคะ เพราะอันนี้มีถึงแค่กันยาเนาะเป็นหัวข้อร้อง
อืม
ใช่
เพลงง่าย
ใช
ก็อันนี้จะเป็นแผนคร่าวๆครับก็เราจะมี
่
ๆค่ะ
ทุกเดือนอยู่แล้วครับจะมีไปเรื่อยๆซึ่งกิจกรรมของ
หรอฉันจะได้รอไปเอาคูเลเล่ไง
ที เค Park เราจะมีทุกๆเดือนหลายๆรูปแบบอยู่แล้ว
นี่ไง
อื
ครับ
อืม
อืม
ม ค่ะ
อืม
เออ
ใช่แล้วถ้าใครสนใจนะคะก็ไปสำรองที่นั่งแล้วก็ติดต่อได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มีเว็บไซต์
ดับเบิลยู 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 ดอทที
ค่ะ
เค พาร์ค ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ครับแล้วก็
อืม
อ๋อ
หรือว่าถ้าจะไปติดต่อสอบถามทางเบอร์โทรศัพท์ก็ ศูนย์สอง
ค่ะ
สองห้าเจ็ด สี่สามศูนย์ศูนย์ ครับ
ค่
ค่
ครับ
ะก็
เห็นว่า
ะ
ไปติดต่อกันได้เนาะ
มีให้ยืมเครื่องดนตรีกลับบ้านได้ด้วย
มีด้วยครับก็หลังจากเราอบรมแล้วเนี่ยเราจะเอาอุปกรณ์ที่เราหามาเนี่ยให้ยืมได้ด้วยเหมือนกับยืมหนังสือจาก
ค่ะ ค่ะ
ที เค Park
อ๋
อ่ายืมแล้วมาเรียนต่อนะคะ
เนี่ยครับ
อย่ายืมแล้วหายนะคะ
อ ไม่คืนก็เก็บเงินนะ เหมือนยืมหนังสืออ่ะ
เออ เ
ใช่ครับ
ดีอ่ะ
เออ
ใช่ครับ
ออ
ดีชอบชอบชอบกิจกรรมนี้นะ
เช่านะคะ ใช
ค่ะ
ครับ
่ โอ้แล้วคนที่มากิจกรรมนี้เนี่ย
อืม
นอกจากจะได้ดนตรีแล้วน่าจะได้เพื่อนด้วยเนาะมีมิตรภาพ
ใช่ครับเขาก็จะมีสังคมของเขาด้วยเขาก็คุยกันมาคุยกันคุยกับน้องริบบิ้นบ้างคุยกันเองบ้างว่า
ค่ะ
เล่นยังไงอะไรมันก็จะมีสังคม
ค่ะ
อืม
อืมแล้วจริงๆ
ของเขา
แล้วใน
อืม
ที เค Park ไม่ได้มีแค่ดนตรีนะ มีหลายอย่างมากอยากจะให้คุณเปรมแนะนำนิดนึงดีกว่า
ใช่ มีหลายอย่างครับ
เวลาเราเหลือว่าเอ๊ะเข้าไปใน
ก็ ครับ
ที เค Park เนี่ย นอกจากจะได้เรียนดนตรีแล้วคุณจะได้พบกับอะไรอีก
ครับ ของเราเนี่ยครับเราก็จะเป็นในส่วนของห้องสมุดเราก็จะมีหนังสือ
ค่ะ
ให้ยืมมีส่วนของห้องสมุดเด็กห้องสมุดดนตรีห้องสมุดไอทีห้องสมุดทั่วไปมีหนังสือทั่วไปหลากหลายให้ยืมนะ
อืม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็นอกจากนี้จะมีกิจกรรม
อืม
ในหลายๆรูปแบบดนตรีศิลปะ
ค่ะ
อืม
การแสดงหนัง
ค่ะ
โอ้มี
ครับ
อืม
ครบ
ก็จะมีครบเลยครับก็
ยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงน้องๆปิดเทอมด้วย
ค่ะ ใช
ใช่จะมีเยอะมาก
เนาะสามารถแบบว่าไป
่
กิจกรรมช่วงนี้ครับหรือว่ามันจะมี
เรียน ได้
อืม
ค่ายของน้องๆช่วงปิดเทอมด้วยยังไงลองไปดูตามในเว็บไซต์ครับจะมีข้อมูลทั้งหมด
ค่ะ โอ
จ้ะ
ได้เลย
เค คุณผู้ชมค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านมาก ๆนะค
ขอบคุณนะค
ค
ะ ที่มาบอกเล่ากิจก่
ะ
ะ
รรมดีๆนะคะโดยเฉพาะอย่างที่คุณจัน้นี้บอกปิด
โอ
ถูก
เทอมอ่ะควร
ปิดเทอมอยู่
อืม
ใช่
มาก ๆเลยนะคะ
อืม
ใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันช่วงหน้าค่ะ ตอนนี้ไปฟังเพลงเพราะๆกันดีกว่าจากคุณริบบิ้น
ขอบคุณค่ะ
Sun rays come down as seen when they hit the ground. Children spinning around till they fall down, down, down. Oh, bitter heart, bitter heart, try to keep it all inside. Bitter heart, bitter heart, shadows will help you try to hide. Bitter heart, my bitter heart, is get just a little fragile.
Ready Mix ใหม่ไม่ใช่แค่ตื่นแต่สดชื่นกว่าด้วยวิตามิน ยำยำจัมโบ้ความสุขคำโต สลากออมทรัพย์ธกสสนใจติดต่อที่ธกสทุกสาขา